อันทางนั้นมันเป็นเสิร์ฟเป็นชุดหมอยายเฮ็ดกับขาย
ครับ
อันนี้ครัวในบ้านสำหรับไว้สิ่งไว้ของ อยู่นำกัน นี่บ่นึก เอากองไว้นี่
สอบเข้าบ่
อันนี้สอบเขา อันนี้รถ อันนี้ตู้แช่ อันนั้นตู้เย็น
ตอนไฟไหม้
มันลงมา บัดนี้ยายก็นั่งอยู่หันมามึงสิไปไสมันก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกเอาของแต่ว่าก็เอาบ่ได้มันฮ้อน มันเชื่อว่าเห็นไฟมันแห้งแล้ว เพราะว่ายายอยู่ อันตรงนั้นมันเป็นเพิงแล้วมันบ่เห็นหยัง
บ่
รถจากมอกับมอเตอร์ไซค์นี่ เพิ่นว่าสิออกมาอีกก็ได้เห็นอยู่ เพิ่นว่าไฟไหม้ ยายก็ลุกแล่นออกมามาเหลียวหาว่าไฟไหม้เฮือนไผ ขายอันที่เป็นครัว อันนั้นครัวเฮ็ดแนวกินยามกลางคืนน่ะ แล่นออกมาข้างนอกพี่เหลียวหาเฮียนนั้นเฮียนนี้
ไปบอกไปบอกว่าซั่นเจ้าเลยเออแม่สิยังเมียทางนี้ดอก เดียนหน่อยๆมานั่นแหละ
เออมันเฝ้า
บัดคันนั้นฉันอีหยัง
ข่อยว่าแม่นนี่ข่อย
ไอ้ซัวเพิ่นสิแล้วเนาะ จับมันมาโลด เนี่ยบ่นั่นเขาก็ขาดสติแล้วเขาสิไปโทษ ดับเพลิง
มาสุดท้ายมา คันนั้นมาสุดท้าย สุดท้าย
แต่ว่า70แล้วมันก็
ตอนนั้นมีไผอยู่เรือนแหน่
มีหลานสองคน
อายุจักปี
โอ้ยผู้หนึ่งก็22 ปีผู้ละผู้หนึ่งก็19 ปี
อืม
มันนั่น มันเถียงกัน มันผิดกัน ผู้เอี่ยว่าเอี่ยเปิดเพลงดัง ผู้น้องขึ้นไปให้ ผู้น้องขึ้นไป ทุบประตูให้ให้มึง ผ่อนเสียงเพลงกูรำคาญผู้น้องนอนอยู่ในห้องนี้ผู้เอื้อยนอนอยู่ทั้งห้องพุ่น ยายนั่นบ่อยู่ยามมื้อเช้าเขาแต่สิลุกยามใด ยายก็ไปตามเรื่องของยาย เก็บขยะนำรอเฮียนไปถิ่ม
เรือนได้เฮ็ดประกันไว้บ่
บ่ เฮียนก็บ่มีประกัน
เพิ่นสิไปอยู่ไสเห็น
ยายก็สิ ไปอยู่ไสแล้วก็สิขออยู่นำพี่นำน้องก็อยู่นำลูกนั่นละไปอยู่นำลูกนั่นละลูกก็มีอยู่สองคน พุ่นเฮียนเขาอยู่ทง
ก็น้อยเถียงกันเด้ที่แรก
เด็กน้อยเถียงกันหลานเพิ่นน่ะล่ะสองคนมันเถียงกัน แล้วเขาผิดกันอีหยังละ มันออกไปนะมันยิ้มยิ้มนอนอยู่อูนั่นเอาว่าซั่นว่ายายเพชรว่าซั่นแล้วเบิ่งหน้ามันคือยิ้มยิ้มว่าซั่นว่ามันคือแปลกแท้ว่าซั่นพอมันไปนี่มันบ่ทันได้ฮอดคลองมันเห็นควันไฟขึ้นเลย ก็ได้แล่นออกมา เพราะว่าทีใจอยู่แล้ว กับฟืนกับไฟกับเขานี่เขาสิประจำ
เขาเล่ากันประจำบ่ครับ
แม่นเขาเว้ากันประจำสิเผาเฮียนเผานั่นเขาเว้ากันประจำเลยนี่
ได้ยินตลอด
ได้ยินอยู่ตลอด ก็ได้เว้ากับแม่มันว่าตู่นี่มันอยู่ยากตู่นี่ คันมันใหม่เต้าสูมันแมนอยู่คันมันใหม่มันใหม่เมื่อบ้านเบิดเมียงก็ว่าจังซี่ ให้ว่ากำซับกำซ่ากัน นี่พากันเว้ากันอยู่บ่เศร้า
พี่กับน้องมีปัญหาหยังกันบ่
เขาเรียง บ่มีหมู่ข่อยบ่มีปัญหาหยังกันบ่อันนี่เด็กน้อยสองคนนี่
บ่เด็กน้อยสองคนนี่
มันก็กินยาบ้ากินน้ำนี่ล่ะ กลางค่ำกลางคืนเขาก็บ่นอนดอกแม่นี่บ่ได้อยู่ได้นอนดอกกลางคืนนั่น
ก็พิษทำแม่
เขาไปไปมามาออกออกเขาเขาอยู่ซั่นล่ะ
ฆ่ากันตายกระทั่งปอดท่านทำแม่
แล้วความเสียหายเกิดขึ้นเราสิเรียกร้องค่าเสียหายจากไผบ่
ก็สิคุยกันกับเขาเจ้าซะก่อนว่าสิเฮ็ดจังใดนั่นล่ะเขาเจ้าก็บ่ทันได้ว่ามาว่าเว้ากันก็บ่ทันได้คุยกัน จักสิเฮ็ดจังใด
ทีนี้ต่างคนต่างเสียหายเนาะ
จ้า